ครับ ไก่ ไก่ที่เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยครับ เป็นไข่แล้ว ยังไม่เคยตีเลยครับ ไก่จะปีแล้วครับ สีดู เขียว เขียวดำ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ ยังมีอีกเยอะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ หยอกหยอก นี่ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ